สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่อง งามโชคบักลา Family นะคะ นี่ไฟโตเสร็จแล้วนะคะ ดูนะโอ้ เหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ ตอนนี้งามโชคก็ กินหญ้าที่คุณพ่อวางให้เกือบหมดแล้วนะคะ ดูงามโชคบังพ่อบังแม่หมดเลย มีแสงไฟสลัวๆด้วย ไฟไล่ยุงนะคะ เป็นไฟไล่ยุง นู่นนะคะ พ่อโอเล่กับแม่วาสนาอยู่นู่น กินก่อนนอนนะคะ กินทั้งหญ้าทั้งสับปะรดนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องงามโชคบักหลา Family นะคะ วันนี้คืนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ โอ้นี่นะคะ น้ำท่วมเลย ดูน้องๆช้างของเรานะคะ ก็ ข้างๆก็ฝนจะสาดนะคะ ฝนสาด ฝนจะสาดนะคะ ข้างๆ น้องคงจะไม่ได้นอนนะคะ คืนนี้ ดูนะคะ ตอนนี้งามโชคกำลังจะวางตัวนอนนะคะ ดูว่าน้องจะ นอนหลับไหม ว่าฝนตกหนักมากเลยนะคะ ฝนตกหนักมากเลย ลุกขึ้นอีกแล้ว อืม โอ้ลมแรงด้วยนะคะ ว้าย <laughs> ลมแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ฟ้า แบบเอ้ย ฟ้าลงด้วยอ่ะ เมื่อกี้ ฟ้าลงด้วยอ่ะ น่ากลัวมากเลย น้องงามโชคนอนหลับแล้วนะคะ เอ้ย ฟ้าร้องด้วย ฟ้าร้อง อ๋อตกใจงามโชคตกใจลุกแล้ว งามโชคตกใจเสียงฟ้าร้องนะคะ ลุกแล้ว ลุกอีกแล้วนะคะ โอ้ยน่ากลัวมาก ก็ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ สนับสนุนคะแนนผลไม้ออนไลน์ทำให้น้องงามโชคแล้วก็ครอบครัวได้มีบ้านนะคะ ได้ หลบแดดหลบฝนนะคะ ตอนนี้ก็ น้องได้ใช้ประโยชน์ ใช้สอย กับคะแนนที่พ่อแม่ เอฟ ซี สนับสนุนมาให้น้อง มีประโยชน์มีคุณค่ามากที่สุดแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็แม่แม่ เอฟ ซี เห็นแล้วก็คงจะภูมิใจนะคะ ที่ น้องงามโชคไม่ต้องเปียกฝนเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะ ก็ สงสารน้องๆบางเชือกนะคะ ที่เป็นครอบครัวช้างตกงานที่มีน้องช้างตัวเล็กๆนะคะ ยังไม่มีบ้านนะคะ ยังไม่มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ ก็ อยากให้ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปสนับสนุนน้องให้น้องได้บ้าน โดยเร็วกันด้วยนะคะ อืมหรือไม่ก็น้องงามโชคก็ สามารถสนับสนุนมากับทางช่องของน้องงามโชคได้นะคะ ถ้าอยากให้น้องงามโชคเป็นสะพานบุญให้กับแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ดูนะคะ ก็เราก็คิดถึง ฝนตกแบบนี้เราก็คิดถึงช้างตัวเล็กๆนะคะ ที่ ครอบครัวครอบครัวช้างตกงานที่มีน้องช้างตัวเล็กๆที่ยังไม่มีบ้านให้น้องๆอยู่นะคะ เราก็สงสารเนาะ นะคะ ก็ภาวนาให้มีผู้ใหญ่ใจดีก็ช่วยสนับสนุนน้องๆ น้องช้างบ้านหลังไหนที่ยังไม่มีบ้านนะคะ น้องช้างเชือกไหนที่ยังไม่มีบ้านนะคะ น้องงามโชคก็นอนโอ้ยฟ้า ฟ้าน่ากลัวมากเลยนะคะ ดูนะคะ อ่าถ้าเราเอาผ้าไปห่มให้เขาเขาก็จะดึงออกนะคะเออไอ้ฟ้าฟ้าน่ากลัวมากๆ อ่า ฝนก็ มีมีลมด้วยเนาะฝนแรงแล้วมีลมก็จะสาดเข้ามาอยู่นะคะ แต่อ่าไม่ถึงตรงที่น้องนอนนะคะ เรา อ่าได้คะแนนจากแม่ เอฟ ซี มาถมดินตรงนี้นะคะทำให้เป็นเนินๆน้องจะได้นอน สบายนะคะ นี่เป็นเนินอย่างนี้ ดูเขากลิ้งทำนะคะ มีความสุขมากงามโชค กินอิ่มแล้วก็นอนหลับนะคะ แล้วบรรยากาศเย็นสบายด้วย ก็ อากาศก็จะหนาวนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ ก็แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อ่า จะมากอดน้องงามโชคก็สมัครมาได้นะคะ ตอนนี้น้องงามโชครับสมัครคนกอดครับ คลายหนาวนะคะ คลายหนาว โอ้ยลมแรงมากอ้าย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  ลมแรงฟ้าแรงด้วยนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ลมแรงฟ้าแรง นอนหลับฝันดีนะงามโชค นอนหลับฝันดีลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพาไปเที่ยวป่านะ ฝนตกอย่างนี้สงสัยจะได้ไปเล่นโคลนสบายตัวแน่ๆเลยนะคะ รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าคุณพ่อจะพาน้องๆไปทำกิจกรรมอะไรนะคะ ว้า โอ้ย โอ้ยฟ้าแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องน้องกำลังหลับแล้วนะคะ งามโชคหลับแล้ว ลมแรงด้วยนะคะ ลมดันร่มแม่ควานแล้วตอนนี้ ตอนนี้น้องก็หลับแล้วนะคะ ก็จะมีคุณพ่อและคุณแม่ยืนเฝ้านะคะ ยืนเฝ้าน้อง ก็เป็นความรักของช้างนะคะ อืม เราดูดูนะคะว่า อ่าสำหรับ อ่า บางท่านนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี บางท่านเนาะ ยังไม่เคยเห็นว่าช้างนอนยังไงนะคะ นี่ ก็เข้ามาติดตามคลิปของ อ่า งามโชคบักหลา Family เลยนะคะ นี่น้องช้างนอนแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับ งามโชคบักหลา Family ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของพวกเราค่ะ โอ้ยลมแรงมากเลยอ่ะเอาลุกอีกแล้ว โอ้ยลมเจ้าขา อย่าลมนะ คุณแม่กลัว โอ้ยไม่วาดเล่นดินแล้วโอ้ย ลมแรงมากเลยอะค่ะ ไม่วาดเล่นดินแล้ว โอ้ย โอ้โหลมลมลมงามโชคหลับแล้วนะคะตอนนี้ หลับแล้วหลับแล้ว โอ้ นอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย